สวัสดีค่ะ Sirikorn Story วันนี้ครัวใบเฟิร์นเราก็จะมาทำเมนูสุดฮิตใน TikTok กันนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อนเลยค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เฟิร์นก็จะมาเตรียมผักที่เราจะใช้ทำเมนูวันนี้กันเลยค่ะ เมนูวันนี้ที่เราจะทำกันนะคะ ก็จะเป็นซุปผักลาวค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตกันมากๆเลยค่ะ เตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างผักกันค่ะ ล้างหลายๆน้ำเหมือนเดิมเลยนะคะ ผักที่เฟิร์นใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นผักที่เหลือในตู้เย็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ผักที่เฟิร์นซื้อมาส่วนหนึ่งนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำไว้สำหรับลวกผักกันนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาน้ำแข็งใส่น้ำแช่ไว้ก่อน เพื่อเอาไว้น็อกผักค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการลวกผักที่เราเตรียมเอาไว้ทั้งหมดเลยค่ะ ลวกแค่พอสุกนะคะ ไม่ต้องเละมาก นำผักที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ เอามาน็อกน้ำแข็งเลยค่ะ ผักจะได้กรอบๆนะคะ
ตุ่นไปไหนมา
เดี๋ยวเรามาเตรียมคั่วนะคะ พริกกันเลยค่ะ เฟิร์นจะใช้พริกขี้หนู พริกเม็ดใหญ่ หอม กระเทียม แล้วก็ขิงค่ะ ตามสูตรเขาเลยนะคะ จริงๆเราต้องมีพริกแห้งด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้บ้านเฟิร์นไม่มีพริกแห้งค่ะ ใช้แค่นี้ไปก่อนเนาะผักที่เราเตรียมขึ้นมาไว้นะคะ เราก็จะใส่พริกที่เราตำไปเมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า เฟิร์นใส่2ทัพพี จากนั้นนะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ 1ช้อน ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะสุดท้ายนะคะ ตามด้วยงาคั่วแล้วก็ถั่วคั่วที่เราตำเอาไว้ค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะคะ
ลองชิมซุปผัก
มันกลัวเว้ย
หึ
พออยู่ข้างนอกมันนอนกลัว
ปลาเหรอ
เออไปแอบไปเจาะอยู่ตรงไอ้นี้ที่เดี๋ยวดู
เหรอ
เย็นๆเดี๋ยวเอาบัวนั้น มาใส่
อืม
น่าจะไม่กลัว ช่วงนี้นะ
มันกรอบนะ
ตัวมันกลัว อร่อย
อืม อืม
เรียกอะไรนะ
ซุปผักลาว ไม่รู้ทำถูกสูตรปะ
สำหรับวันนี้เฟิร์นก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ถึง 1,000 sub ด้วยนะ
หอมงากับถั่วปะ
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ